ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ เป็นศูนย์กลางในการศึกษาหารูปแบบการพัฒนาด้านต่างๆที่เหมาะสมกับพื้นที่ต้นน้ำ โดยมีการศึกษาการพัฒนาป่าไม้ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำลำธารให้ได้ผลอย่างสมบูรณ์เป็นหลัก ต้นทางเป็นป่าไม้และปลายทางเป็นการศึกษาการประมงตามอ่างเก็บน้ำต่างๆ ผสมกับการศึกษาด้านสหกรณ์เกษตรกรรมปศุสัตว์และโคนม เกษตรอุตสาหกรรมรวมทั้งการตลาด เพื่อให้เป็นศูนย์ศึกษาในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบ และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อราษฎรที่เข้ามาศึกษากิจกรรมต่างๆได้อย่างแท้จริง การศึกษาและพัฒนาอาชีพการเพาะเลี้ยงเห็ด เป็นโครงการหนึ่งในการศึกษาและพัฒนาอาชีพด้านเกษตรกรรม ศึกษาวิจัยการเพาะเลี้ยงเห็ดเพื่อช่วยพัฒนาอาชีพและความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น ทำให้เกษตรกรได้รับอาหารที่มีคุณค่าและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และเกิดรายได้ เห็ด เป็นเชื้อราขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งซึ่งในโลกนี้มีเห็ดมากกว่า 350 ชนิด มีเพียง 20 กว่าชนิดที่สามารถนำมาเพาะเลี้ยงได้ เห็ดมีคุณค่าทางอาหารสูง โดยเห็ดสดมีโปรตีน 3-5% เมื่อแห้งมีโปรตีนสูงถึง 30-40% ปัจจุบันได้มีการศึกษาทดลองการเพาะเห็ดชนิดต่างๆ เห็ดบางชนิดซึ่งมีสายพันธุ์หลากหลายในประเทศ สามารถนำมาเพาะเลี้ยงได้ตลอดปี เช่น เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม เห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดหูหนู เห็ดหอม และเห็ดขอนขาว ส่วนเห็ดบางสายพันธุ์ที่นำมาจากต่างประเทศ แต่สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของประเทศไทยได้ดี ก็จะนำมาเพาะเลี้ยงได้ตลอดปีเช่นกัน เช่น เห็ดนางฟ้าภูฐานเป็นต้น นอกจากนี้ เห็ดสายพันธุ์ต่างประเทศบางชนิด เช่นเห็ดหลินจือ และเห็ดหัวลิง มีสรรพคุณทางยา ช่วยให้ผู้บริโภคมีสุขภาพแข็งแรง และร่างกายสามารถต้านทานโรคบางชนิดได้ดียิ่งขึ้นดังนั้นกลุ่มงานศึกษาและพัฒนาการปลูกพืช ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้ศึกษาเทคโนโลยีเกี่ยวกับการเพาะเห็ดจำนวน 12 ชนิด ได้แก่ เห็ดนางฟ้า เห็ดนางรม เห็ดนางนวล เห็ดขอนขาว เห็ดลมป่า เห็ดหูหนู เห็ดหอม เห็ดหลินจือ เห็ดหัวลิง เห็ดเป๋าฮื้อ เห็ดยานางิ และเห็ดนางรมหลวง โดยมีการเพาะเห็ดในถุงพลาสติก ซึ่งเป็นการเพาะเห็ดที่เลียนแบบธรรมชาติ และมีการพัฒนาวิธีการมาใช้กับเห็ดอีกหลายชนิดวัสดุหลักที่ใช้ในการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกคือ ขี้เลื่อยไม้ยางพารา แต่เนื่องจากปัจจุบันขี้เลื่อยไม้ยางพารามีราคาสูงขึ้น และแหล่งวัตถุดิบแหล่งใหญ่มีอยู่ทางภาคใต้และภาคตะวันออกของประเทศไทยเท่านั้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จึงได้ทดลองนำวัสดุในท้องถิ่นได้แก่ฟางข้าว หญ้าแฝก ขี้เลื่อยไม้มะม่วง ไม้ฉำฉา ไม้กระถิน ไมยราบยักษ์ ชานอ้อย หรือหญ้าที่ป่นละเอียด มาใช้เป็นวัสดุในการเพาะ โดยที่ศูนย์ได้แบ่งขั้นตอนการผลิตเห็ดออกเป็น 3 ขั้นตอนคือ 1. การผลิตเชื้อบริสุทธิ์หรือแม่เชื้อ 2. การผลิตหัวเชื้อบนเมล็ดธัญพืช หรือที่เรียกว่า หัวเชื้อหรือเชื้อขยาย 3. การผลิตก้อนเชื้อเห็ดและการเปิดดอกเห็ดหรือที่เรียกว่าก้อนเชื้อเห็ด การผลิตเชื้อบริสุทธิ์หรือแม่เชื้อ โดยปกติแล้ว ขั้นตอนในการผลิตเชื้อบริสุทธิ์ต้องปฏิบัติในห้องที่สะอาด เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้ออื่น อาหารสำหรับเลี้ยงเชื้อเห็ดมีส่วนประกอบสำคัญประกอบด้วย มันฝรั่ง 200 กรัม น้ำตาลกลูโคส 20 กรัม วุ้นผง 20 กรัม น้ำสะอาด 1 ลิตร วิธีการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ทำอาหารวุ้น อันดับแรก ล้างมันฝรั่งให้สะอาด ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นบางๆ นำไปต้มกับน้ำ 1.2 ลิตร โดยใช้ไฟอ่อนๆ นานประมาณ 15 นาที พอมันฝรั่งสุกนิ่ม นำมากรองเอาแต่น้ำให้ได้ 1 ลิตร จากนั้นนำไปต้มอีกครั้ง แล้วใส่วุ้นผงและน้ำตาลกลูโคสลงไป ให้วุ้นละลาย เมื่อได้ที่แล้วนำไปเทใส่ขวดแบนหรือหลอดแก้ว ถ้าใช้หลอดแก้ว ให้บรรจุวุ้นให้มีความสูงประมาณ 1 นิ้วจากก้นหลอด ถ้าใช้ขวดแบนให้บรรจุอาหารวุ้นสูงประมาณ 2-3 เซนติเมตรจากก้นขวด ปิดหลอดแก้วหรือขวดด้วยจุกสำลี แล้วปิดทับด้วยกระดาษ นำไปนึ่งฆ่าเชื้อด้วยหม้อนึ่งความดัน โดยใช้ความดัน 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นาน 30 นาที จากนั้นนำขวดหรือหลอดแก้วที่นึ่งฆ่าเชื้อแล้ว วางเอียงประมาณ 15 องศา เพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวหน้าวุ้นสำหรับเลี้ยงเชื้อต่อไปสำหรับการย้ายเนื้อเยื่อดอกเห็ดลงบนอาหารวุ้นมีวิธีการดังนี้ เตรียมวัสดุอุปกรณ์การย้ายเนื้อเยื่อดอกเห็ดได้แก่ดอกเห็ด อาหารวุ้น เข็มเขี่ย ตะเกียงแอลกอฮอล์ ตู้เขี่ยเชื้อ คัดเลือกดอกเห็ดที่สมบูรณ์ มีลักษณะที่ต้องการ ไม่แก่หรืออ่อนจนเกินไป ไม่มีโรคหรือแมลงเข้าทำลาย นำมาฉีกดอกตามยาว โดยทำภายในตู้ปลอดเชื้อ โดยใช้เข็มเขี่ยเชื้อ เขี่ยเนื้อเยื่อด้านในของดอกเห็ด วางลงบนอาหารวุ้นที่เตรียมไว้ หลังจากเขี่ยเนื้อเยื่อดอกเห็ดลงอาหารวุ้นแล้ว บ่มไว้ในห้องที่สะอาดประมาณ 10-15 วัน เส้นใยของเชื้อเห็ดจะเจริญเติบโตจนเต็มผิวอาหารวุ้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับชนิดของเห็ดและสิ่งแวดล้อม ในระยะนี้ต้องตรวจดูการเจริญเติบโตของเชื้อเห็ดเพื่อคัดเลือกเชื้อเห็ดที่สมบูรณ์ เชื้อเห็ดที่ดี เส้นใยจะต้องเจริญแผ่รัศมีเป็นวงกลม ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งยุบหรือเว้าแหว่ง หรือมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์อื่นๆ เจริญเต็มผิวหน้าอาหารวุ้นอย่างสม่ำเสมอ เชื้อเห็ดที่มีลักษณะดังกล่าวนี้ สามารถใช้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปได้ การผลิตหัวเชื้อบนเมล็ดธัญพืช ขั้นตอนนี้เป็นการเตรียมอาหารสำหรับเลี้ยงเส้นใยเห็ด เพื่อเพิ่มปริมาณเส้นใย ก่อนถ่ายหัวเชื้อลงถุงอาหารเพาะ เมล็ดธัญพืชที่นิยมใช้เพื่อการผลิตหัวเชื้อ คือเมล็ดข้าวฟ่าง เพราะหาง่ายและราคาถูก อาจใช้เมล็ดข้าวเปลือกแทนได้ วิธีการเตรียมเพื่อขยายเส้นใยมีดังนี้นำเมล็ดข้าวฟ่างแช่น้ำ คัดเอาสิ่งเจือปนออก แล้วแช่น้ำทิ้งไว้1 คืน ต้มเมล็ดข้าวฟ่างให้สุกเพียงภายนอก ภายในเมล็ดข้าวฟ่างเป็นสีขาว ผึ่งเมล็ดข้าวฟ่างที่นึ่งแล้วเพื่อลดความชื้น บรรจุเมล็ดข้าวฟ่างลงในขวดแบนประมาณครึ่งขวด หรือ2 ใน 3 ส่วน ปิดจุกด้วยสำลี หุ้มด้วยกระดาษทับอีกทีหนึ่ง นำขวดเมล็ดข้าวฟ่างไปนึ่งฆ่าเชื้อด้วยหม้อนึ่งความดัน โดยใช้ความดันที่ 15 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว นาน 30 นาที เมื่อขวดอาหารข้าวฟ่างเย็นตัวลง เขย่าขวดให้ความชื้นของเมล็ดในขวดกระจายทั่วถึง เพื่อช่วยให้เส้นใยเห็ดเดินเร็วขึ้น จากนั้นเป็นการย้ายแม่เชื้อลงบนอาหารข้าวฟ่าง เริ่มจากเลือกขวดแม่เชื้อเห็ดที่เส้นใยเจริญเต็มผิวหน้าวุ้นใหม่ๆ นำไปย้ายเชื้อภายในตู้ปลอดเชื้อ โดยใช้เข็มเขี่ยเชื้อลนไฟให้ร้อนจนแดงจัด รอให้เข็มเขี่ยเย็นลง ตัดอาหารวุ้นขนาดประมาณ1 ตารางเซนติเมตร ให้มีเส้นใยเห็ดติดมาด้วย วางลงบนเมล็ดข้าวฟ่างบริเวณตรงกลางขวด จากนั้นเส้นใยเห็ดจะเจริญแผ่รัศมีเป็นวงกลม เส้นใยเห็ดใช้เวลาประมาณ 10-20 วัน จึงเจริญเต็มอาหารข้าวฟ่าง การผลิตก้อนเชื้อเห็ดและการเปิดดอกเห็ด ทั้งนี้สูตรถุงอาหารเพาะมีหลายสูตรประกอบด้วย สูตร 1 ฟางข้าวแห้งสับเป็นท่อนยาว 4-6 นิ้ว 100 กิโลกรัม ยูเรีย 1 กิโลกรัม ปูนขาว 1 กิโลกรัม ปุ๋ยดับเบิลซูเปอร์ฟอสเฟต 2 กิโลกรัม รำข้าวละเอียด 5 กิโลกรัม สูตรนี้ใช้ได้ดีกับเห็ดนางฟ้า นางรม และเห็ดเป๋าฮื้อ เป็นสูตรดัดแปลงเพื่อลดต้นทุนการผลิต เป็นสูตรทดแทนการใช้ขี้เลื่อย สูตร 2 ขี้เลื่อยไม้ยางพารา 100 กิโลกรัม รำละเอียด 5 กิโลกรัม ปูนขาว 1 กิโลกรัม ดีเกลือ 0.2 กิโลกรัม น้ำปรับความชื้น 50-60% สูตร 3 ขี้เลื่อยไม้ยางพารา 100 กิโลกรัม รำละเอียด 8 กิโลกรัม น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม แป้งข้าวเหนียว 1 กิโลกรัม ปูนขาว 1 กิโลกรัม ดีเกลือ 0.2 กิโลกรัม และน้ำปรับความชื้น 50-60% วิธีการเตรียมถุงอาหารเพาะทำไม่ยากดังนี้ เตรียมส่วนผสมแต่ละอย่างตามสูตรที่ต้องการ นำส่วนผสมทุกอย่างมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปให้มีความชื้น 50-60% ตรวจสอบง่ายๆด้วยการกำส่วนผสมไว้ในอุ้งมือแล้วบีบให้แน่น เมื่อคลายมือออกแล้ว หากส่วนผสมยังคงจับเป็นก้อน และไม่มีน้ำซึมออกมาทางง่ามนิ้ว เป็นอันว่าใช้ได้ นำส่วนผสมไปบรรจุถุงพลาสติกที่ทนร้อน ขนาด 6.5 คูณ 12.5 นิ้ว หนา 0.8 ถึง 1.10 มิลลิเมตร ประมาณ 800 ถึง 1,000 กรัม อัดให้แน่นพอสมควร จากนั้นใส่คอขวดแล้วปิดปากขวดด้วยฝาจุก นำไปนึ่งฆ่าเชื้อด้วยหม้อนึ่งลูกทุ่ง โดยการนำไปเรียงเป็นชั้นๆลงในถัง 200 ลิตร ใส่น้ำให้สูงจากก้นถังประมาณ 6-8 นิ้ว วางตะแกรงลงให้อยู่เหนือระดับน้ำเล็กน้อย จัดวางก้อนเชื้อเรียงกันอย่าให้แน่น ถังหนึ่งจะบรรจุก้อนเชื้อได้ประมาณ 70-80 ถุง ปิดฝาถังและรัดเข็มขัดอีกชั้นหนึ่ง จากนั้นต้มน้ำจนเดือด สังเกตจากรูที่เจาะไว้ที่ฝา เมื่อไอน้ำเดือดพุ่งตรงให้เริ่มจับเวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ต้องรักษาระดับไอน้ำที่พุ่งออกมาอย่างสม่ำเสมอ หลังจากนั้นจึงดับไฟ ปิดถังนึ่ง แล้วทิ้งก้อนเชื้อไว้ให้เย็น การถ่ายหัวเชื้อควรทำในห้องที่สะอาดลมไม่โกรก ส่วนการบ่มเส้นใยเห็ด โรงเรือนที่ใช้สำหรับบ่มก้อนเชื้อเห็ดนั้น ควรเป็นโรงเรือนที่สะอาด ถ่ายเทอากาศได้สะดวก อุณหภูมิค่อนข้างสม่ำเสมอ ควรเป็นห้องที่ค่อนข้างมืด หรือมีแสงสว่างน้อย ซึ่งเชื้อเห็ดจะเจริญเต็มก้อนเชื้อในเวลาประมาณ 30-45 วัน ขึ้นอยู่กับชนิดของเห็ดและสภาพแวดล้อมในช่วงของการเจริญของเส้นใยรวมถึงขนาดของก้อนเชื้อด้วย จากนั้นจึงถึงขั้นตอนการเปิดดอกเห็ดและการดูแลรักษา โรงเรือนสำหรับเปิดดอกควรสร้างจากวัสดุที่หาง่ายในท้องถิ่น เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน วัสดุสำหรับมุงหลังคาและฝาผนัง ควรใช้หญ้าคา หรือวัสดุอื่นๆ ที่สามารถทดแทนได้ เช่นพลาสติก หรือตาข่ายสีดำ ภายในโรงเรือนต้องมีการถ่ายเทอากาศได้ดี เข้าไปภายในโรงเรือนต้องหายใจสะดวก แสงและอุณหภูมิควรพอเหมาะสำหรับเห็ดแต่ละชนิด
แต่ก่อนมาเราทำนาทำสวนนี่มันประสบความสำเร็จนะเจ้าประสบผลสำเร็จเลย พอดีเปิ้นมีโครงการพระราชดำริของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้มาเราก็ เริ่มได้ครอบอบรมแต่เปิ้นนะเจ้าเริ่มจากปี37รายได้จากการเพาะเห็ดเนี่ยนะเจ้า เฉลี่ยก็ตกอยู่รายวัน 300 บาทก็ตกเดือนละ 9,000 บาทนะก็ในภูมิใจเจ้าเราดีใจมากนะ เพราะว่าบางหน่วยงานบางส่วนราชการเพิ่นก็ มาศึกษาดูงานของเราแล้วก็เราก็ได้บรรยายให้เปิ้นฮู้นะเนาะบางคณะเปิ้นก็เจิญเราไปร่วมโดยไปสอนให้เปิ้นของโรงเรียนพ่องนี่เนาะ เขาเริ่มจากทำผสม แล้วก็ทำก้อนบรรจุก้อนแล้วก็เข้าบรรจุถุงเรียบร้อยแล้วก็เข้านึ่งเนี่ยเนาะนึ่งแล้วก็ออกมาผึ่งให้เย็นแล้วก็ คือเขาหัดหยอดเชื้ออะไรเนาะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเขาทำแล้วเขาก็มี ที่เปิ้นจะไปเปิด500กาฟันกายเนาะที่ของโรงเรียนเนี่ยนะเขาก็ให้เปิดไปเปิดแล้วก็คิดค่าอุปกรณ์ ทุกวันนี้ก็ยังนึกถึงพระคุณของเปิ้นอยู่เสมอเจ้าเพราะว่า เปิ้นมี ทุกอย่างอะนะที่จะให้เฮาให้ความรู้แก่เฮาเนาะทุกวันนี้เฮาก็ยังเปิ้นอยู่จ้ะ แล้วเฮามาอยู่ได้จุดนี้จนได้อยู่พออยู่พอกินนี่ก็ ถือว่า ดีแล้วเจ้า
การศึกษาและพัฒนาอาชีพการเพาะเลี้ยงเห็ดเศรษฐกิจ โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ถือได้ว่าเป็นโครงการและพัฒนาอาชีพด้านการเกษตรกรรม และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้น ทำให้เกษตรกรได้รับอาหารที่มีคุณค่า และได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และเกิดรายได้ โดยการถ่ายทอดเทคนิคที่เหมาะสมในการเพาะเลี้ยงเห็ดหลายชนิด ซึ่งศูนย์ได้ขยายผลงานเพาะเลี้ยงเห็ดเหล่านี้สู่เกษตรกรในลักษณะของการสาธิต การฝึกอบรม และส่งเสริมเผยแพร่ ตลอดจนสนับสนุนการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้เกษตรกรได้เห็นคุณค่าและประโยชน์ของการเพาะเลี้ยงเห็ด เพื่อใช้เป็นอาหารและรายได้เสริมต่อไป